ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจ
ในหลวงท่านยังทำ
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
เราอยากปลูกฝังเยาวชนเนี่ยให้เป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต ในศูนย์กสิกรรมธรรมชาติโป่งแรดก็วางแนวคิดว่าให้เด็กที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ยมีโอกาสได้เรียนอีกวิชาหนึ่งก็คือนำศาสตร์ของพระราชา เอาลงมาบรรจุไว้ในสิ่งที่เราปฏิบัติ ถึงเวลาที่คนไทยนะครับวันนี้ต้องปฏิบัติมากกว่าพูดนะครับ ไม่มีเวลาทุกคนต้องลงมือปฏิบัติ ถึงแม้ไม่ได้เศษเสี้ยวหนึ่งในล้านที่พระองค์ท่านทำเราก็ต้องทำ เห็นวิกฤตของบ้านเมืองแต่ละครั้ง ทุกครั้งพระองค์ท่านจะต้องลงมาเยียวยาแก้ไข ถามว่า ทำไมต้องปล่อยพระองค์ท่านต้องทรงงานหนักขนาดนั้น เราในฐานะคนไทยเนี่ย ต้องแบ่งเบา ภาระของพระองค์ท่านให้ได้มากที่สุด